ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเริ่มโครงการใหม่นะครับเป็นโครงการที่เขาช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับ วันนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนเป็นวันแรกนะครับซึ่งต้องลงกันทุกคนนะครับต่อให้ใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็ต้องลงเหมือนกันนะครับ สามารถลงได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดมีนาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็หลังจากลงทะเบียนก็ค่อยมาตรวจสอบสิทธิ์นะครับว่าไอ้ที่เราลงทะเบียนไปวันนี้มันจะผ่านหรือเปล่านะครับเริ่มตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนานะครับ เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ โอเคไปทำการลงทะเบียนกันเลยนะครับ เข้ามาที่ Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ามสามสามเรารักกัน ดอท คอม นี่นะครับตอนนี้มาอยู่อันแรกเลยนี่นะครับ แตะเข้าไปเลยนี่นะครับดูตามลูกศรนะครับแตะไปเลย จากนั้นก็มาแตะตรงแถบแดงๆนี่นะครับประชาชนลงทะเบียนใหม่ซึ่งคุณสมบัติทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ก็ นี่นะครับถ้ายังไม่รู้ก็มาดูด้านล่างเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนี่ แล้วก็ไม่มีบัตรสวัสดิการไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชี ห้าแสน บาทณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลงทะเบียนกันเลยครับ ประชาชนลงทะเบียนใหม่แตะไปเลย อ่าอ่านข้อตกลงและก็เงื่อนไขนะครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านล่างสุด แตะไปที่ข้าพเจ้าอ่านได้อ่านนี่แล้วก็ยืนยัน อ่าจากนั้นกรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับชื่อนำหน้าเดี๋ยวผมจะกรอกให้ดูสดๆเลยนะครับ ชื่อภาษาไทยก็จะเป็นชื่อของผมเอง ขึ้นแดงๆอย่างนี้แสดงว่าไม่ผ่านชัวร์ ลบพิมพ์ใหม่ครับ อ่าแล้วก็นามสกุลอ่าชื่อกลางไม่ต้องใส่ครับ นามสกุล เลขประจำตัวประชาชนครับสิบสามหลักกดไปเลย อ่าแล้วก็พลิกด้านหลังบัตรประชาชนจะเจอเลขนี่นะครับรหัสหลังบัตรนะครับกรอกไปนะครับสองตัวหน้าจะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ หนึ่งสอง อ่าแล้วก็เลื่อนมาดูนะครับระบุวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ปีพศที่เราเกิดก่อนเลยระบุเข้าไป ของใครของมันนะครับ แล้วก็เดือน วัน จังหวัดที่พักอาศัยปัจจุบันนะครับอันนี้ระบุ ตามที่เราอยู่จริงเลยนะครับที่เราอยู่ปัจจุบันเลยนะครับไม่ต้องไประบุตามบัตรประชาชนนะครับอันนี้ระบุที่เราอยู่จริงๆที่เราพักอาศัยอยู่จริงๆ น่าจะเป็นการเก็บข้อมูลไม่มีผลกับการใช้งานอย่างใดนะครับ เหมือนกับโครงการเราชนะ ผมอยู่สมุทรสาครนี่ครับสมุทรสาคร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับเป็นเบอร์นี้เลยเนาะ อีเมลไม่ต้องระบุก็ได้ครับ แล้วก็กดลงทะเบียนไปเลยครับ กรุณาตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องหน้านี้จะให้เราตรวจสอบนะครับว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อกี้ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าหากว่าถูกต้องก็กดไปที่ยืนยันครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะส่ง โอ ที พี มาที่เบอร์ที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ มาแล้วครับเจ็ดห้าแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ลงทะเบียนสำเร็จโปรดตรวจสอบผลการสมัคร ในวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับที่เว็บไซต์เดิมนี่แหละครับวันที่สิบห้าเดี๋ยวเรามาตรวจสอบดูพร้อมกันอีกนะครับว่าสิทธิ์ที่สมัครไปวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ขอเน้นย้ำอีกทีนะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่มีเป๋าตังแล้วก็ต้องมาลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะครับสำหรับสิทธิ์มสามสิบสามเรารักกันเนี่ยนะครับ โอเคก็สามารถ เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดมกราคมนะครับ <laughs> ขอไปครับที่เจ็ดมีนาคมนะครับเจ็ดมีนาคมแล้วก็จะเข้าไปตรวจสอบในวันที่สิบห้านะครับสิบห้ามีนาคม โอเคเดี๋ยวเราก็เจอกันอีกทีนะครับสำหรับโครงการนี้คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ไปเลยครับสวัสดีครับ